ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะทุกคนจะทำการพูดถึงการนำเสนอทุกคนการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่นะครับที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามานะครับทุกคนสำหรับนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างสื่อต่างประเทศให้ข้อมูลคาดการณ์ยังไงกันบ้างการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนมาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทุกคนเป็นการนำเสนอนะครับการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ที่อาจถูกเพิ่มเข้ามาให้แลกฟรีโดยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับก็มาดูแพ็คปัจจุบันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คปัจจุบันนะครับมีมา 2 แพ็คด้วยกันนะครับแพ็คแรกคือ 100 cap อันนี้ครับทุกคนก็มีทั้งหมด 6 คนเลยด้วยกันนะครับและแพ็คที่ 2 คือแพ็คของ POTM ของ J League นะครับวันนี้ก็จะหมดอายุแล้วเช่นกันนะครับและนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศนะครับก็เป็น 100 cap volume 2ครับทุกคนแต่ว่าในข้อมูลอันนี้นะครับมีมาทั้งหมดประมาณ 11 คนเลยด้วยกันนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับก็เล็งไว้เลยนะครับอยากได้ใครกันบ้างเล็งใครไปบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็เรามาดูในส่วนของค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับว่า 11 คนนี้จะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างนะครับเริ่มกันที่คนแรกทุกคนเป็นเดียโก้โกดินนะครับตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CBF คนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับสำหรับเดียโก้โกดินจากอุรุกวัยนะครับต่อมาคนที่ 2 เป็นคริสเตียนอีริกเซนนะครับตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะผมสำหรับนักเตะจากเดนมาร์กนะครับต่อมาคนที่ 3 เป็นฮาเมสโรดิเกสตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 และผมสำหรับนักเตะจากโคลัมเบียนะครับต่อด้วยทางฝั่งของเซริโอมาเน่ครับคนตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับสำหรับเซริโอมาเน่และต่อด้วยอังเคลดิมาเรียตำแหน่งของปีกขวานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยทีเดียวคนสำหรับอังเคลดิมาเรียและคนต่อมานะครับเป็นดาวิดอาราบาทุกคนตำแหน่งของกำลังเซนแบ็กหรือว่า CB นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เช่นกันครับทุกคนต่อด้วยทางฝั่งของลูก้าโมริดนะครับบอกเลยว่าเป็นแพ็คที่ตัวเก่าๆทั้งนั้นนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 เลยนะครับสำหรับลูก้าโมริดต่อด้วยผู้รักษาประตูอย่างมานูเอลนอยเออร์นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 เลยนะครับสำหรับมานูเอลนอยเออร์จากทีมชาติเยอรมันนะครับคนต่อมาเป็นคริสเตียโนโรนัลโดตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 นะครับสำหรับนักเตะจากโปรตุเกสนะครับทุกคน และต่อมาก็คือทางฝั่งของอองตวนกริสมันนะครับจากฝรั่งเศสทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 นะครับสำหรับตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จากโปแลนด์นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 100 เลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนย้ำให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าเป็นเพียงแค่การนำเสนอการคาดการณ์จากสื่อต่างประเทศเท่านั้นคนหรือว่าจาก PES LEGEND AA นั่นเองนะครับ แต่ก็ในส่วนของไอเทมดาวนะครับสามารถหาได้ในส่วนของ match pass ทุกคนเพราะว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็รีเซ็ตแจกของรางวัลกันอีกเหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับก็สามารถรอรับฟรีได้ในส่วนของ match pass ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นเพียงแค่การนำเสนอการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.